คือ ผมป้ายยาแม่แม่ผมชอบมากแต่ว่าแม่ผมต้องรออยู่ข้างนอกเพราะว่าไม่ได้บัตรเหมือนกัน
ฝากความรักให้แม่ด้วย
นะครับ
ครับผมขอบคุณแล้วก็ขอตั้งใจเรียนนะครับผมแล้วก็ขอให้การเรียนแบบฉลาดขึ้น
ครับ ครับขอบคุณครับขอถ่ายรูปได้ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่เกิดมาในโลกนี้นะครับขอบคุณครับ
อือหือ สุด
ในร่างกายสมองเยอะต้องเป็นเพราะ ไม่ดมไม่อ่อมที่สมอง
เริ่มแบบเออสิ่งนี้มันมีประโยชน์แล้วมันก็จะน่าจำเสร็จแล้วมันก็จะจำเข้าไป
ๆอือหือ ตอนจบเหรอ
ไฮโซอ่ะมีเครื่องปริ้นแคนนอนด้วย
เฮ้ยวันนี้ทีมเมื่อกี้ได้มันปีกลางคืน
ปริ้นไงนะครับปริ้นเรื่องยัง
เออ
โอ้ย
กับเขาถึงทั้งที่รู้แต่ก็ยังไม่ไปไหน
ผมครับ
อืมสวัสดีครับพี่หญิง อืม
น่ารัก
พี่หญิงทำอะไรอยู่
เฮ้ยพวกมึง ทำไม
น้องเพิ่งกลับมาจากในเมือง
เอ้ยก็ได้ เหรอวะ
มาถึงก็เลยมา
แต่กูรู้สึกว่ามันแปลกไปอ่ะ
ลองไลฟ์สดเผื่อมีคนยังไม่นอน
เฮ้ย มุมนี้ดีกว่าไอ้เทส เดี๋ยวมึงขึ้นไปบล็อกนะ กลัว อืม เร็ว
เมื่อวันก่อนลองลองไลฟ์สดแล้วแบบเหมือนไลฟ์ผ่านไอตัวตัว TikTok ใช่ไหมเสร็จแล้วมันเขาบอกว่าเหมือนมีปัญหาของการไลฟ์ก็คือคุณต้องไปแก้ไข ปัญหาของชุมชนอะไรของมันก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็มีแบบเหมือนมีน้องคนหนึ่งอะคอมเมนต์บอกว่าลองแก้ไขดูตามนี้ให้ตั้งค่าก่อนการไลฟ์ เสร็จแล้วพอไปตั้งค่าใหม่อ่ะวันนี้ก็เลยลองไลฟ์ ก็สามารถไลฟ์ผ่าน TikTok ได้ได้เหมือนกัน แต่ว่า TikTok กับ Facebook อ่ะเหมือนมัน เหมือนเหมือนมันยังเชื่อมพร้อมกันไม่ได้ เหมือนกับถ้าจะ stream ผ่าน Facebook ก็จะได้แค่ Facebook ส่วนตัว Facebook Page YouTube แต่ถ้าจะมาแบบเชื่อมทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ผ่าน เอ่อโทรศัพท์เครื่องเดียวอย่างเงี้ยทำไม่ได้ มันจะไม่ดึงคนที่คอมเมนต์หรือคนที่แสดงความคิดเห็นมาพร้อมกัน อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ใส่ดนตรีด้วยดีกว่า เอ ได้ยินเสียงดนตรีไหมนะครับ ต้องลองเข้าไปดู อืม มัลติใจแอนอะไรเนี่ยมาบอกว่าเราใช้เสียงของเขาอีกแล้ว อืม สวัสดีครับทุกคน ปกติจะมีรายการที่เราจัดไลฟ์กันทุกๆวันพุธนะครับ วันพุธเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม เสร็จแล้วสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยก็จะมีทุกวันพุธ วันนี้เป็น เอ่อ มาเผื่อมีใครยังไม่นอนก็เลยชวนกันมาไลฟ์ครับ สวัสดีครับคุณ นอนเนนซุกซน พอหลับพอนอนก็นอนเด้อค่ะ <laughs> ยังบ่ง่วงค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็เพิ่ง คลีนซิ่ง แล้วก็แต่งหน้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็นอนแล้ว พรุ่งนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้อยู่เวร เวรวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัส ของสัปดาห์นี้ หลังจากที่เพิ่งกลับมาสัปดาห์ที่แล้วอยู่เวรเสร็จแล้วก็ไป เอ่อ ประกวดวิชาการมาที่โคราช สามวัน เออ สี่วันสามคืน งวดวันที่สิบหกตัวไหนดีคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง ไปเลยคุณนอนเนียนซุกซน ซื้อมาแล้ว ไหว้ ไหว้ย่าโมมาได้สี่เจ็ดมา ได้หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็ได้ทั้งลอตเตอรี่ที่เป็นใบ แล้วก็เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อจาก เอ่อ แอปพลิเคชัน เคยถูกในแอปมา แล้วมัน แล้วเขา มันแบบเหมือนมันโอนเงินให้อัตโนมัติ เงินเข้าออนไลน์ ผูกบัญชีไว้ ไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นเงิน ตื่นมาก็คือหกหลักเข้ามาเลยหกล้าน แป๊บเดียว พรุ่งนี้จะไปวิ่งเกาะกลางน้ำไหมคะ ตอนตีสาม โอ้ ขอให้คุณเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณนอนเนียนสุขสน <laughs> น่าจะตื่นไม่ไหว ตอนนี้อยู่ยางชุมน้อย มานอนอยู่แฟลต เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้วิ่ง ขอให้วิ่งสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ มันลำบากตรงที่ไม่ถูกนี่แหละ ว้า ส่งกำลังใจให้นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ใครยังไม่นอนแวะเข้ามาเล่นกันแป๊บนึงนะ เออ รู้สึกเหมือนไม่ได้ ไม่ค่อยได้พักผ่อน <laughs> มึงทำอะไรอยู่ โอ้ ไม่ใช่ คุณนอนเนนทำอะไรอยู่ ทำไมยังไม่นอน อยู่เวรเหรอตอนนี้ มึงได้ยินเสียงดนตรีไหมอ่ะ เหมือนเพิ่ม เพิ่มดนตรีไปด้วย ว้าว เดี๋ยวเราเล่นตัวหนังสือกันสักพักหนึ่งนะครับ อยู่เวร โอ้โห เป็นคนขยันที่ยากจนเหรอคะ ได้ยินฮัมสมิดา ครูก็อยู่เวรเหมือนกัน โอ้ เราก็อยู่เวรเหมือนกัน อยู่มา เนี่ยช่วงนี้นับวันเว้นวัน เดี๋ยวปิดปีงบก็ปีหน้าก็อยู่เวรเหมือนเดิม อืม มึงตอนที่ไป ตอนที่ไปโคราชใช่ไหมแล้วก็นั่งนั่งรถตู้ไป มึงเสร็จแล้วมึงจะเล่าให้ฟังเพิ่งเคยฟัง The Ghost Radio ครั้งแรก คือแล้วตอนที่ฟังคือแบบเหมือนตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมคนเขาถึงชอบดู The Ghost กันเสร็จแล้วพอพอพอฟังบนรถตู้นั่นแหละก็เลยเข้าใจว่าเออทำไมคนถึงดูเยอะ คือแบบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ฟังคนที่เขาเล่าอ่ะมีความจินตนาการตามไปครับกับเขาเราก็เห็นตัวละคร เออจนแบบเขาเล่าเรื่องเล่า story ไปจนจบอ่ะแต่ละเรื่อง คือแบบโอ้โห บางบางฉากบางตอนคือขนลุกอ่ะ อืม มึงต้องขึ้นมาไลฟ์กับกูไหม เออ จริงๆถ้ามันผ่าน TikTok อ่ะมันจะได้ดาวด้วยนะทุกคนใครมาแล้วกดหัวใจกดดาวให้หน่อยนะครับเหมือนใน TikTok อ่ะ เออแต่ Facebook มันทำไม่ได้ อย่าหาทำ <laughs> ฮัมสมิดา อันนี้อยู่ใน ใน Facebook stream ผ่าน StreamYard อีกทีนึง เหมือนเข้าแอปซ้อนแอปอืม โอ้ยหิวข้าวก็หิววันนี้สั่งผัดไทย ผัดไทยจากไลน์แมนมาจากเออ อะไรนะผัดไทยไลน์แมนจากตลาดนัดยูเทิร์นมาส่ง อืม แล้วก็หอยทอด แล้วก็ เค เอฟ ซี ไซส์ใหญ่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมแล้วก็สั่งส้มตำแคบหมู ตับไก่ โอ้โห คือแบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยช่วงนี้แต่ว่า enjoy eating อืม สวัสดีครับทุกคนใครยังไม่นอนนี่เข้ามาเล่นกันด้วยกันแป๊บหนึ่งนะครับ อืม นานๆจะได้กินที มึงอย่าลืมดู ทองประกายแสด สนุก เมื่อวานดูมันมันตอนสดมันพุธพฤหัสใช่ไหมเอออย่าลืมดูเมื่อวานเพิ่งดูตอนตอนสดไป สนุกดีดูเป็นปัจจุบันแล้วน่าจะใกล้จบแล้วแหละ สงสารคุณทองแต่ว่า ชอบคุณสนยุค อืม ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน
ขอฟังหน่อยได้ไหมเธอจะไม่ว่าอะไร
อืม จะหลับแล้วเนี่ย อืม วิดีโอที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ แจ้งเตือนมาทางผ่านอีเมลบอกว่าผ่านทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok โอเค bye bye เดินทางปลอดภัย ขอให้วิ่งให้สำเร็จนะคะ ใครแวบเข้ามาแวะมาทักทายกันแป๊บนึงนะครับ อือหือ นี่ทองประกายแสดมันเข้าช่องแอปวันดีแล้วอะ เพิ่งได้สองได้ตอนเดียว มันก็จะนานหน่อยเพราะว่าไม่ได้ดูไลฟ์ไง อืม อืม ตั้งใจทำงานนะ อืม
มีหนึ่งคน save ไปได้ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร ในขณะที่อีกหนึ่งคน save ไปหกร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห
มิลลิลิตร
อืม
ที่หนึ่งเราเลยอ่ะ
อืม เวอร์มาก อืม เมืองลับแลนี่หนังไทยเหรอ โห ใครจะไปกล้าดูเนี่ย